อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับทางทีมข่าว Workpoint ครับได้รับการประสานมาจากกลุ่มจิตอาสา ให้นำเอากล่องป้องกันไวรัสโควิด -19 มอบให้กับโรงพยาบาลนครนายกล่าสุดทีมข่าวนำกล่องป้องกันโรคไปมอบให้ถึงมือที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากที่ได้รับการประสานจากเครือข่ายจิตอาสาที่ร่วมกันประดิษฐ์กล่องอะคริลิกป้องกันการพุ่งกระจายของสารคัดหลั่งในผู้ป่วยโควิด -19 โดยทีมข่าว Workpoint เองก็เป็นสื่อกลางนะครับในการที่รับเรื่อง ก็เนี่ยนะครับได้นำกล่องป้องกัน2กล่องไปส่งมอบให้กับโรงพยาบาลนครนายกที่ตอนนี้มีการเปิดรับบริจาคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ต่างๆอยู่ภายในขณะนี้ ขณะเดียวกันครับทางตัวแทนของกลุ่มจิตอาสาก็คือนายบัณฑิตอินอ้นพนักงานร้านทำป้ายอะคริลิกชื่อว่าร้านพอเพียงอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ทางเจ้าของร้านเป็นผู้ริเริ่มความคิดในการประดิษฐ์กล่องป้องกันการฟุ้งกระจายของโรค โดยใช้เงินส่วนตัวเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับมีต้นทุนการผลิตเนี่ยประมาณ500 บาทต่อกล่อง ที่ผ่านมาได้ดำเนินการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลไปหลายแห่งทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ขอความอนุเคราะห์เข้ามาแต่ปัญหาก็คือทางร้านไม่สามารถจัดส่งให้กับโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดได้ แล้วก็เห็นว่าที่โรงพยาบาลนครนายกเองเนี่ยได้มีการขอความช่วยเหลือนะครับก็เลยประสานทีมข่าว Workpoint นำกล่องที่ว่านี้ไปส่งมอบเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ก็ช่วยกันทางหัวหน้าผมก็ออกแรงระดมทุนก็ผมก็ ใช้แรงใช้ออกแบบขึ้นมาครับ
ดีไซน์กันเองทุกอย่าง
ใช่ครับดีไซน์มันจะมีต้นแบบอยู่หลักๆเราก็ดีไซน์เปลี่ยนแปลงออกมาเอาคนไข้นอนแล้วก็อันนี้สวมคอกลับไปแล้วเนี่ยมือไอ้พยาบาล ช่องนี้ไปจับเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ข้างเนี่ยมันมีช่องสไลด์ได้อันนี้ปิดก่อนสมมติถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเหมือนเครื่องช่วยหายใจแล้วก็เปิดช่องนี้ เพื่อยัดเข้าปากยัดอะไรได้ครับสิ่งที่กลุ่มพวกผมทำก็ทำด้วยใจนะครับไม่ได้เอาหวังสิ่งตอบแทนอยากให้คุณหมอและ พยาบาลทุกคนสู้ๆนะครับเราต้องผ่านไปด้วยกันครับวิกฤตนี้ สู้ครับ
นี่คือผู้ให้ไปดูทางฝั่งผู้รับวันนี้ทีมข่าว Workpoint นำกล่องไปถึงที่โรงพยาบาล นครนายกแล้วก็นำไปมอบให้กับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลเนี่ยผู้อำนวยการก็คือนายแพทย์พรเพชรนันทวุฒิพันธ์นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ได้รับกล่องเอาเดี๋ยวลองฟังทั้งผอ.แล้วก็รองผอ.ของโรงพยาบาลหน่อยครับ
ก็ในนามของทางโรงพยาบาลนครนายกก็ขอขอบคุณประชาชนและผู้ที่มีจิตศรัทธาและมีความหวังดีต่อโรงพยาบาลในการช่วยลดปัญหาของการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ก็อุปกรณ์ที่บริจาคนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งบุคลากรทางการแพทย์และก็ประชาชนที่อาจจะเป็นญาติหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องที่เดินมาอาจจะมีการสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับก็จะช่วยลดการฟุ้งกระจายได้นะครับก็อยากจะเรียนขอบคุณทุกท่านถ้ามีอะไรที่จะช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลได้ก็ยินดีนะครับ
ก็ต้องขอบคุณทาง Workpoint นะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้บุคลากรของเราทำงานได้อย่างปลอดภัยขึ้นได้ระดับหนึ่ง ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็คิดว่า ตอนนี้มันมีของบริจาคเข้ามาเรื่อยๆแต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการที่ทำให้บุคลากรเราปลอดภัยกับการรักษาโรคโควิด
ก็กล่องนี้นะครับก็จะช่วยทีมแพทย์ในการป้องกันเชื้อไวรัสได้เพราะว่าเวลาเปลี่ยนท่อช่วยหายใจอะไรต่างๆเนี่ยให้ผู้ป่วยนอนเข้าไปนะครับแล้วก็กล่องนี้ครอบกันเอาไว้เวลาจะไอจะจามสารคัดหลั่งจะได้ไม่กระเด็นมา เข้ามาสู่ผู้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ขณะเดียวกันทางทีมข่าว Workpoint ของเราครับได้เป็นสื่อกลางนะครับคุณผู้ชมครับที่ให้โรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศนั้นได้แจ้งเรื่องนะครับเรื่องการขาดแคลนเวชภัณฑ์เพื่อใช้สู้กับไวรัสโควิดโดยแจ้งความประสงค์ไปที่กล่องข้อความหรือ inbox ที่แฟนเพจข่าว Workpoint 23 นะครับเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ข่าว Workpoint 23 แล้วก็แจ้งรายละเอียดไปที่กล่องข้อความหรือ inbox แล้วก็เราจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะครับแบบฟอร์มสำหรับโรงพยาบาลที่ขอรับบริจาคเนี่ยกรอกรายละเอียดขณะเดียวกันครับ ฝ่ายที่ต้องการจะบริจาคให้โรงพยาบาลเองก็มีแบบฟอร์มเนี่ยให้กรอกเช่นเดียวกันนะครับเราจับคู่ผู้ให้กับผู้รับ ถ้าใกล้กันหรือว่ามีความประสงค์เดียวกันก็จะมีการดำเนินการเป็นสื่อกลางให้นะครับในการประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลขาด Workpoint บอกคนไทยช่วยครับ